ตอนนี้อาการ Honda Click ครับ110เครื่องร้อนสตาร์ทไม่ติดแต่เครื่องเย็น ค่อยติด ช่าง พี่รันว่า ต้องรอให้ เครื่องเย็นก่อนเดี๋ยวจะได้เช็คนะครับสันนิษฐานว่าวาล์วยันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เครื่องบ่
อย่าว่าตัวเลย ขอให้เราเห็นมา
เฮ็ดเครื่องมันจะยันนะครับ ตอนนี้เปิดเดี๋ยวจะเปิด ขอบวาล์วดูนะครับ เป็นเพราะอะไร เครื่องร้อนสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ แก้ยังไง เบื้องต้นนะครับเช็คเบื้องต้นเดี๋ยวเช็คเบื้องต้นก่อนว่าเป็นที่วาล์วไหม ตัวนี้เฮ็ดมาแล้วป่ะครับ
รู้สึกว่าเขาจะเห็นมาแล้วนะ ทำมาแล้ว
ทำเครื่องให้หนึ่งละ ทำเครื่องมาแล้ว
ทำมาแล้ว ทำมาแล้วแต่แก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะ
โอ้ แก้บ่ถึง
จริงๆยัง
ยันจริงๆ
โอเค
ตอนนี้
เราเป๊ะเลย
ช่างรันว่าวาล์วยันนะครับ อันนี้ก็อำเภอน้ำโสมนะครับวันนี้มาเยี่ยมร้านพี่รันนะครับสนใจก็ติดต่อ ช่างรันเซอร์วิสนะครับ โอ้ สร้างวัดไหนลุยขบูเนี่ยล่างถังน้ำมันอยู่นี่เบิด3 ลิตรยังบ่เศร้าอยู่นะ สวัสดีเช้านี้ที่วัน นะครับ อะไรแต่งครับโคตรเพียบครับ วันนี้มารีวิวให้พี่รันนะครับ FC สนใจก็สั่งได้เด้อ นะครับ อันนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับ ร้านพี่รันนะครับ อะไรตกแต่งนะครับทั้งของแต่งครับกล่องฟอย มีหมด ลูกโตลูกเดิม หัวนุ่นหัวเรียบมีเบิดบ่เนี่ยพี่รัน
มี
ครบเพียบนะครับ ยืดชักได้หมดทอเธอ
ผมมีแต่ทองมีแต่ทอง
<laughs> ทอเก่าทอใหม่ครับ
ทอมีครับทอมีแต่ทอเดิมครับ
ตอนนี้มีทั้งรถเก่ารถใหม่มา บิวนะครับลูกค้าเดิมลูกค้าแต่ง สายแรงสายซิ่งนะครับ ช่างรันเซอร์วิส ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีรถบ่ค่อยหลายนะครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการนี้ครับ มาเมื่อเช้าก็ อาการเบื้องต้นก็ เครื่องเย็นเขาจะติดว่าจะ เครื่องร้อนไม่ติดนะครับ ก็มาเรื่อยนะครับลูกค้า
อาจารย์ถ่ายวิดีโอเอิ้นลูกค้าหน่อยนะ
ครับ แล้วลูกค้าก็สไลด์มาดอกมัน
บอกลูกค้ามาสองรถนะ
ต้องรับต่างจังหวัดผมนี่
ออกนอกพื้นที่
ออกนอกพื้นที่ครับเครื่องส่งมาได้ครับแก้บ่ตก แก้บ่หาย มาครับ งานนอกงานในงานแก่งานเดิน เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ เจ็บบ้านะครับ ใส่ความชำนาญนะครับในการจับคำคิงมึงกับหูแล้วนะ
ลูกค้าไปไหนครับ